ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้จับมือกับหน่วยงานพันธมิตรที่เกาะลันตาค่ะ จัดงานลันตาหยิบซี Coffee and Craft ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะลันตา เทศบาลตำบลศาลาดาและหน่วยงานพันธมิตร จัดงานค่ะ ลันตาหยิบซี Coffee and Craft นะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ยกกว่า สามสิบ ร้านกาแฟ เครื่องดื่มงานคราฟต์บวกกับอัตลักษณ์ของลันตามานำเสนอนะคะ ณ บริเวณสวนสาธารณะหาดพระแอะ ท่ามกลางบรรยากาศความสวยงามของหาดทรายค่ะ แล้วก็รวมไปถึงป่าสน พร้อมกับชมพระอาทิตย์ตกที่สุดโรแมนติก ทางด้านนายอมานหมัด อดัมนะคะ ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกระบี่ก็ได้กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวของเกาะลันตา ในช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยว สร้างความสมดุลในพื้นที่ โดยการจัดงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอกย้ำยุทธศาสตร์ กระบี่โกกินค่ะ แล้วก็รวมไปถึง เป็นการขับเคลื่อนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ภายใต้แนวคิดได้ดื่มกาแฟ ได้คาสิ่งได้แคร์สิ่งแวดล้อมค่ะ ภายในงานนะคะ นอกจากจะมีการออกร้านการขายกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มแล้วค่ะ ก็ยังมีดนตรีแล้วก็รวมไปถึงการแสดงวัฒนธรรม แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการร่วมเล่นกิจกรรมคืนบ้านให้ปูเสฉวน เล่นเกมลุ้นรางวัล รณรงค์ให้มีการนำกระบอกน้ำมาซื้อเครื่องดื่มภายในงานจะได้รับส่วนลด ห้า บาทค่ะ จัดจุดบริการน้ำดื่มฟรี มีการคัดแยกประเภทของขยะก่อนทิ้ง แวะไปเที่ยวกันได้ค่ะ รวมไปถึงเป็นการพักผ่อนและดื่มด่ำกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ สวยงามของลันตาอีกครั้ง อีกทั้งนะคะยังสามารถที่จะเดินทางเชื่อมโยงไปยังเกาะพีพี เกาะไหง เกาะปอ และขอย้ำว่าลันตาเที่ยวได้ทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน ฟูฟันลันตา สุขทันทีที่เที่ยวกระบี่ค่ะ
โดยกิจกรรมในวัน
Enjoy.
นี้เราก็จะมีการคืน
Tomorrow, don't forget, and after tomorrow, we still here for this
บ้านให้ กับปูเสฉวนเป็นการ
Lanta Gypsy Coffee and Craft.
อนุรักษ์ ธรรมชาติอนุรักษ์ สิ่ง แวดล้อมอนุรักษ์
We start about ten
ของ ในเรื่องของสัตว์น้ำไป เลย
o'clock in the morning until six when the sunset.
ให้มี ให้มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปนะ ครับ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของ
Please come enjoy with us.
กาแฟ เนี่ย
We have like two more days, tomorrow and after tomorrow.
กระบี่ เรามีกาแฟที่ได้รับ จี ไอ นะครับ มีหลายพื้นที่ด้วย
By Lanta Gypsy Coffee and Craft.
กันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่คลองท่อม
Hopefully everyone enjoy.
นะครับ แล้วก็กระบี่
Thank you ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็สนุกสนานกับลันตายิปซีของเราในวันนี้
กระบี่ ขี้ชะมด ที่ลังทับนะครับแล้วก็กระบี่ จากไร่ภูตะวันซึ่งได้รางวัลหนึ่งในสิบ
อย่าลืมนะครับก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆท่านแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้าทุกท่าน
ของของประเทศไทยนะครับ มีการ
แล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกแล้วก็ได้บรรยากาศซึมซับตามคอนเซ็ปต์ของเราที่เป็น
อยู่ในติดอันดับหนึ่งในสิบนะอันดับห้านะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็จะมีคอกาแฟได้ตามไปกินถึงในพื้นที่นะครับ
ลันตายิปซี
โดยเฉพาะที่ไร่ภูตะวันเนี่ยอยู่ที่อำเภอปลายพระยานะครับ
Coffee and Craft นะครับผมขอบคุณมากครับผม
เป็นกาแฟที่มีรสชาติอร่อย
ครับวันนี้ก็